จูบปากดีไหมเนี่ย
เป๊กสัญชัยเปิดโหมดคลั่งรัก ยกให้ธัญญ่าเป็นเมียยืนหนึ่ง ประกาศชัดรักผู้หญิงคนนี้เพียงคนเดียว ชีวิตขาดเธอไม่ได้ รักเท่าไหร่ไม่บอก แต่ที่แน่ๆ คือจะไม่ยอมเสียเธอไปครับ
เราเราขาดผู้หญิงคนนี้ไม่ได้หรือว่าต้องการให้เป็นครอบครัวกันแบบนี้แต่ถ้าเราคิดไม่ได้การลุ่มหลงเป็นชั่วขณะหรืออะไรก็แล้วแต่มันอาจจะทำให้ชีวิตเราพังไปเลยก็ได้
แล้วก็ต้องเสียผู้หญิงคนนี้ไปอีก
แล้วต้องเสียผู้หญิงคนนี้ไปเลย
ซึ่งพี่จะไม่มีวันยอมเสียผู้หญิงคนนี้ไป
โอ้ไม่ยอมแล้วเสียเสียไปนานแล้ว
เอ้ยชัดเจ
อ่าเนี่ยแหละชัดเจ
น
น
คุ้มกับการรอคอยในความเป็นเมียหลวง เพราะว่าช่วงนี้หวานมาก โดยเส้นทางความรักของทั้งสองนั้นกว่าจะเดินทางมาถึงวันนี้ ก็ผ่านเรื่องราวมากมายครับ ถึงขั้นเกือบฟ้องหย่า แต่ก็กลับมาเป็นครอบครัวได้ เพราะว่าพี่เป๊กนั้นมีความรับผิดชอบ และเสมอต้นเสมอปลาย โดยเฉพาะเรื่องของลูกครับ
อย่างที่บอกก็พูดตลอดว่าเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายในเรื่องของการดูแลดูแลทุกอย่างแล้วก็เรื่องลูกก็จะดูแลอย่างดีที่สุด
ในวันนี้สายตาของพี่เป๊กนั้นไม่เหลียวมองใครอีกแล้วครับ นอกจากธัญญ่าเพียงคนเดียวเท่านั้น ยิ่งจากคลิปนี้ที่ธัญญ่านั้นป้อนบะหมี่ให้กับพี่เป๊ก คือสายตาที่พี่เป๊กนั้นหันมามองธัญญ่าละมุนไม่ไหวครับ ทั้งรักทั้งหลง และก็เกรงอกเกรงใจจนกลายเป็นไวรัลที่มีคนเข้ามาดูมากมาย เป็น family ที่ปากหวานสุดๆครับ เอ่ยชมภรรยาไม่ขาดปาก ขนาดว่าธัญญ่าแค่ทำสลัดผักคลุกง่ายๆ พี่เป๊กก็ยังบอกว่าอร่อย พร้อมกับป้อนให้ธัญญ่า แถมยังลงมือทำสเต็กให้ศรีภรรยากินต่อ
โรยเลยนะคะคลุกเลยนะคะ เชฟธัญญาค่ะ
อืม
ฝีมือการคลุกเป็นยังไงเจ๋งไหม
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
มุ้งมิ้งเหมือนคู่รักข้าวไหมปลามัน วันแรกตอนจีบกันเขินยังไง วันนี้ก็ยังเขินอย่างนั้นไม่เปลี่ยนครับ
พี่แบ๊คคะไม่มีนมชมพูทำไงดี
เดี๋ยวเอานมนี่
ติดเมียมากๆ ไปไหนไปด้วย แค่ออกไปส่งเพื่อนหน้าบ้าน พี่เป๊กก็ยังตามมาเลย
ทำไมคะหัวตามนั่นแล้วค่ะ
ไปเข้ามาบ๊ายบาย ไม่ได้ต้า ไปทำงาน
จีบกันตลอดเวลาหวานไม่เกรงใจใครเลยแหละครับ จะน่ารักอะไรเบอร์นี้ บอกเลยว่าเห็นทั้งคู่แล้วมีความสุข อดยิ้มตามไม่ได้จริงๆครับ
เคยฟังเพลง Boy Peacemaker ไหม เรื่องบนเตียง
มันเป็นยังไงเหรอเรื่องบนเตียง
อุ้งเชิงกราน
กินแล้วสาวไหม
แหม
ถามผู้ชายจริงเหรอ
สะกิดผัวทุกคืน
ถ้าเรามานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ คุณแม่ก็ไปถามผู้ชายจริงไม่ได้กลับบ้านก่อนนะ ไปไหน